คณะครูและผู้ปกครองทุกท่าน และลูกๆของโรงเรียนนวมินทราชินูทิศบดินทรเดชาที่น่ารักทุกคนนะคะ ดิฉัน ณัฐภา สิงหเสนี จาตุรนภากร รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับมอบหมายให้มาเป็นตัวแทนคุณแม่ในวันนี้ ก่อนอื่นนะคะ คุณแม่ขอใช้คำแทนตัวว่าคุณแม่ เพราะว่าคุณแม่ก็เป็นลูกเป็นแม่ของลูกสองคนนะคะ ที่อยู่ในวัยเดียวแล้วก็เป็นคุณแม่ของน้องพรพิพัฒน์นะคะ วันนี้คุณแม่อยากจะพูดกับลูกว่า หน้าที่ของแม่ที่พึงกระทำต่อลูก และลูกพึงกระทำต่อแม่นั้นมีอะไรบ้าง ลูกๆหลายคนโชคดี ที่ยังมีคุณแม่อยู่ แต่บางคนอาจจะไม่มีคุณแม่แล้ว แต่แม่ขอให้ลูกรู้ไว้เสมอว่า ไม่ว่าลูกจะมีคุณแม่อยู่หรือไม่ก็ตาม แม่คือคนที่รักลูกมากที่สุด ตลอดระยะเวลาเก้าเดือนที่แม่อุ้มท้องลูก ต้องใช้ความพยายามอย่างมากที่จะรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ทั้งตัวเอง และลูกที่อยู่ในท้อง ถ้าไม่ใช่ด้วยความรักที่แม่มีต่อลูก แม่ก็คงทำไม่ได้ ความรับผิดชอบของแม่เริ่มตั้งแต่การดูแลชีวิตลูกที่อยู่ในท้อง ตั้งแต่ยังไม่ได้เห็นหน้า เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข ดวงใจสองดวงผูกพันอยู่ในร่างกายเดียวกันจนถึงวันคลอด มันเป็นวันที่ชีวิตหนึ่งต้องเจ็บปวดทรมานที่สุด เพื่อแลกให้อีกชีวิตหนึ่งเกิดขึ้นมาอย่างครบถ้วนและสมบูรณ์ นั่นก็คือลูกรักของแม่ แม่ทุกคนรักลูกเท่าเทียมกันหมดนะคะ รักด้วยชีวิต ดังมีคำกล่าวที่ว่า แม่รักเจ้าเท่าชีวิต รักโดยไม่มีเหตุผล ลูกๆคงเคยได้ยินคำว่ารักแรกพบ แต่สำหรับแม่ แม่รักเจ้าตั้งแต่เรายังไม่ได้พบหน้ากัน รักทั้งๆที่ยังไม่รู้จักนิสัยใจคอ รักทั้งๆที่ยังไม่ได้เห็นรูปร่างหน้าตา บางคนอาจไม่มีลูกได้ แต่เราทุกคนต้องมีแม่ ความรักของแม่นั้นบริสุทธิ์ ปราศจากความเห็นแก่ตัว เป็นรักที่เสียสละอย่างแท้จริง ไม่ว่าเป็นมหาเศรษฐี หรือจะจบเห็นใจเพียงใดก็ตาม ลูกก็คือของขวัญที่สุดพิเศษที่ฟ้าประทานมา ข้าวทุกคำน้ำทุกหยดที่ป้อนให้ลูก ล้วนเป็นแรงปรารถนาที่จะเห็นลูกเติบโตอย่างครบถ้วนสม บูรณ์ ในทุกๆวัน แม่ต้องคิดว่าจะทำอย่างไรเพื่อให้ลูกมีความเป็นอยู่ดีและมีความสุขเท่าที่แม่คนหนึ่งจะสามารถทำได้ แต่เมื่อเราโตขึ้น ลูกๆฟังนะคะ เมื่อเราโตขึ้น เราเอาเวลาของเราไปมอบให้เพื่อน กับคนรัก กับเรื่องราวมากมาย ซึ่งเป็นการเบียดบังเวลาอันมีค่า ระหว่างเรากับแม่ ให้เหลือน้อยลงทุกที ในเวลาที่เรากำลังนั่งเรียนอยู่ที่โรงเรียน กำลังเล่นสนุกอยู่กับเพื่อน กำลังคุยกันตอนนี้ แม่ของเรา อาจจะกำลังสาละวนกับการทำงานหาเงิน เพื่อเป็นค่าขนมของเราในวันพรุ่งนี้ ในขณะที่เรากำลังนั่งสังสรรค์กับเพื่อน กินอาหารแสนอร่อยในร้านหรู แม่ของเราอาจกำลังทำกับข้าวของโปรดของเรา ตั้งรอไว้ที่บ้าน หรืออาจจะต้องนั่งทานข้าวคนเดียวทุกวัน ในขณะที่เรากำลังเพลิดเพลินกับการดูหนังฟังเพลง แม่ของเรากำลังตั้งตารอเรากลับมาที่บ้านด้วยความเป็นห่วง แต่ลูกจะรู้ไหมว่า ในวันที่ท้อแท้สิ้นหวัง มีปัญหาหรือร้องไห้ แม่ คือคนที่พร้อมจะกอดเรา ปกป้องเรา เช็ดน้ำตาให้เรา ให้กำลังใจ และอยู่เคียงข้างเราเสมอ แม่จึงอยากให้ลูกคิดว่า วันนี้ หากลูกยังมีแม่อยู่ ขอให้ลูกบอกรักแม่ กอดแม่ และกราบที่เท้าของแม่ ด้วยความรักที่สุดหัวใจ อย่ารอให้ถึงวันที่แม่จากเจ้าไปตลอดกาล เพราะถึงแม้ ลูกจะมากราบแม่ หรือบอกรักแม่มากแค่ไหน แม่ก็ไม่อาจตอบสนองความรักนั้นได้อีกแล้ว ได้โปรดเถิด ขอได้อย่าได้รอให้ถึงวันนั้นเลย แม่มีคุณธรรมหกประการที่จะขอฝากให้ลูกๆนำไปยึดถือปฏิบัติ เพื่อเป็นคุณสมบัติที่ดี ข้อหนึ่ง ขอให้ลูกเป็นผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ สอง ขอให้ลูกเป็นผู้ตั้งใจจริงในทุกๆเรื่องที่พึงกระทำ สาม ขอให้ลูกเป็นผู้มีความขยันหมั่นเพียรในการศึกษาเล่าเรียน สี่ ขอให้ลูกเป็นผู้มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และมองการไกล ห้า ขอให้ลูกเป็นผู้มี ความรับผิดชอบต่องานที่ได้รับมอบหมาย และที่สำคัญเมื่อลูกมีคุณธรรมทั้งห้าข้อนี้แล้ว เหนือสิ่งอื่นใดลูกต้องมีข้อที่หกซึ่งจะทำให้ชีวิตของลูกสมบูรณ์ คือ หก ขอให้ลูกมีความกตัญญูรู้คุณ มีความรักผู้อื่น เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีน้ำใจ รู้จักการให้อภัยและมีความเสียสละ ที่สำคัญต้องเป็นคนดีของคุณพ่อคุณแม่ของคุณครูและของสังคม ถึงตอนนี้คุณแม่มีบทกลอนที่เขียนมาเพื่อลูกได้ระลึกถึงความรักของแม่ ขอให้ลูกๆทุกคนหลับตาลง และนึกถึงหน้าคุณแม่ของเราให้สวยเด่นที่สุด แล้วฟังบทกลอนนี้พร้อมๆกัน นักเรียนน้องลูกๆหลับตาลงนะคะ คุณแม่อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานนึกถึงหน้าท่านไว้นะคะ บทกลอนจากแม่ หญิงคนหนึ่งรักเจ้าเท่าชีวิต มอบอุทิศกายใจไม่กังขา หญิงคนหนึ่งดูแลเจ้าแต่เยาว์มา เช็ดน้ำตายามเจ้านั้นเศร้าใจ หญิงคนหนึ่งยอมอดได้ให้เจ้าอิ่ม คอยแอบยิ้มเมื่อเจ้าทำสำเร็จได้ หญิงคนหนึ่งคอยคุ้มครองป้องโพยภัย ให้เจ้าได้เป็นสุขทุกเวลา หญิงคนหนึ่งอบรมเจ้าบ่มเกลาจิต หวังชีวิตเจ้าสูงส่งทรงคุณค่า หญิงคนนี้นั้นหรือคือมารดา ให้กำเนิดเจ้ามาด้วยอาทร อยากเห็นเจ้าสง่างามตามวิถี เป็นคนดีดังที่แม่สั่งสอน แม่ปลูกรักด้วยรักแท้และแน่นอน เจ้าขวัญอ่อนจงรู้ซึ้งถึงพระคุณ ท้ายที่สุดนี้คุณแม่ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนเคารพนับถือ และบารมีแห่งท่านเจ้าพระยาบดินทรเดชาสิงห์สิงหเสนี จงดลบันดาลให้ลูกทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ทั้งกายและใจ มีความสุขสมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนา และเป็นคนดีของทุกๆคนตลอดไป ขอบคุณค่ะ
นักเรียนกราบ